สวัสดีทุกคนวันนี้มาอยู่ในช่อง CHUN KO นะครับวันนี้มาอยู่ในคลิปตัวก่ำ อี พี หนึ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวก่ำตัวแรกก็คือตัวบราวโคตรร้อนร้อนมากๆร้อนที่สุดร้อนอย่างหาไม่ได้ตัวนี้เป็นสายพลังนะครับทุกคน skill แรกนะเอ้ย buff เกราะเลือดยังไงสิบวินะเพิ่มพลังป้องกันกาย สองหมื่นห้าพัน อุ้ยโกงนะเนี่ยคนดูโกงจัดมาดิแล้วอะไรเนี่ยเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นโจมตีแบบพิเศษเอาเอาถือว่าถือว่ายังไงอ่าอันนี้เฉยๆไหมไม่รู้ยังไงนะครับ skill สองนะนี่อะไรเนี่ยมันอ่านว่า Flatulent Explosion นะครับคืออะไรเนี่ยยกเลิกอมตะเฮ้ยทำเป็นเล่น damage สามพันห้าอุ้ยศัตรู critical rate ลดลงโอ้โหทำเป็นเล่นนะโกงนะทุกคนทะลุอมตะบวก buff เกราะเกราะที่แบบว่าโล่อะทุกคนสองหมื่นห้าโหมาดินี่ทุกคนดูร่าง hyper นะห้าร้อยคูณเจ็ดวิก็สามเจ็ดคูณห้าสามห้าสามพันห้านะนะครับนี่ skill hyper last attack นะคนดูเฮ้ยจำเป็นเล่นไปเวอร์นะ status damage ให้มาสามแสนนะอุ้ยยังไงโจมตีให้มาไอ้ไม่ไม่เลือดเนี่ยให้มาสองล้านเจ็ดนะวิ่งค่อนข้างที่จะอุ้ยเร็วจังเลยหกสิบห้าหน่วยถือว่าเร็วมากนะครับทุกคนหกสิบห้าหน่วยแบบโอ้วิ่งแบบโอ้ my god ตัวบินตัวบินยังยังยังแบบเออช่างมันยืนใกล้นะครับตัวนี้อืม cooldown skill นานจังวะดีๆนะพี่มาเดี๋ยวมาติดเกียร์มันหน่อยละกันนะเผื่อพี่ชายผมยังเหงานะตอนนี้ผมมองว่ามันต้องใส่ใส่เสื้อไหมเพราะว่าบราวตัวเนี้ยมันอยู่ด้านใต้ผ้าห่มใช่ไหมแล้วมันเหมือนจะแบบหนาวไงเราหาเสื้อมันใส่อ่าพอใส่เสื้อเสร็จยังไงต่อเอาเอาเอาปืนแล้วกันเอาปืนปืนไปอ่ะ status รวมนะครับตอนนี้ damage ล้านเจ็ด โอ้ my god ล้านเจ็ดนี่คือใส่เกียร์ damage สองช่องนะเลือดสิบเอ็ดจุดห้าล้านนะโอ้โหมาดูกันนะครับตัว meta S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  นี่มาแล้ว buff หน้าป้อมไหมหุย buff หน้าป้อมมาดิโอ้ไวมากโอ้โอ้โอ้ no มาแล้วถึงจุดยืนแล้วยังไงต่อ buff อีกแล้วเหมือนจะบอมอุ้ย damage แรงนะ damage พิษแรงนะทุกคนดูดิดูดิตัวเห็ดตัวเล็กดิเนี่ยตายแล้วเนี่ยอุ้ยแล้วบัมอุ้ยเพื่อนส่งอ่าฟิตมาช่วยยังไงยังไง buff ก่อนนะตอนนี้เรามี buff ก่อนนะแล้ว buff หน้าป้อมอือหือมีหลบ skill แล้ว buff อีกแล้ว buff อีกอุ้ยฟิตผลักอ้าวฟิตตายแล้ว อืม เอ่อ นั่นแหละทุกคน โอ้ โคตรแรง แล้วเหมือนเคสเอ็มจะมาแล้วบับช่วยเหลือเจ้าบราวร้อนชา ยังไง ปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน damage สองจุดอะ โอ้ เฮ้ย เคสเอ็มโตโต เฮ้ย มาแล้ว แปลงร่าง เปิด God Mode อือหือ ยังไง เฮ้ย มาแล้ว เคสเอ็มต่อยมูล ยังไง แล้วบลาระเบิด อือหือ คือตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่เคยเอามาใส่เข้าทีมเลย คือจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เอามาเข้าทีมนะครับทุกคน เออ เพิ่งเห็น skill มันครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยนี่แหละ เนี่ยดูดิ มันเอาเกมมาตีเนี่ยดูดิ เห็นไหม นี่ แล้ว buff หน้าป้อมอ่ะ อ๋อ มันมี มันมีแบบ อ่า โต๊ะอยู่ นี่ มีแมวนะทุกคน ใครชอบแมวนี่ก็เล่นตัวนี้ได้นะ มาดิ สวย มันไหวใช่ไหมทุกคน คุณว่าตัวนี้ไหวไหม แบบเดี๋ยวใส่เกียร์อัปเกรดท่าได้มัน มันจะไหวไหมเนี่ย ใส่โดนแน่นอนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราดาบเล่มนี้มาใส่อะ เนี่ยแล้วก็ใส่อะไรใส่รองเท้าบอส ครบเลยทุกคน อัปเกรดธาตุบอกโดนแน่นอน เอาไปลุยในลีก ไม่ไม่ผมว่าลุยไม่ไหววะทุกคน อ่ะลองลุยดูแล้วกัน เดี๋ยวลุยกับเพื่อนในเกมแล้วกัน คนเนี้ย อ้าวคนนี้อาจจะไหวนะ คนนี้ชื่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูนะ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวดูดีๆเว้ย บัฟหน้าป้อมนะ ปึ๊บ มาแล้ว แว้ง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 แล้วโดนพระศิวะพยายามจะไปชกไหม บัฟป้อน ศิวะชก โอ้โหเฮ้ย มีตัวบินด้วย เฮ้ย ยังไงอะ ยังไงอะ ดูนะ ดูดิ นี่บาผมโหดนะ เออ มาดิทำไปเล่น damage พิษโคตรแรง อุ้ยศิวะตายเลย เฮ้ยทำไปเล่นชนะนะเนี่ยคนดู อยากเจสสิก้าเอเจนต์ยังไง ช็อตนี้บาลูกิ้ง อุ้ย ผมไหวนะ ผมว่าผมไหวนะ ทีมผมโหดนะ คุณไหวกับผมหรือเปล่า เอ้า นี่ดู โตเมตาทุกคนมาแล้ว เฮ้ยผมโดนกบลอยบ้านตายนี่เลยว่ะ เฮ้ยแต่มันทะลุมาตะ ผมว่าไหว ผมว่าไหว ผมมองว่าไหว ไหว ไหวใช่ไหม ตัวบินชิบหายแล้วทุกคน ตัวบินสี่ตัวแล้วตอนนี้ ไง เป็นไงทุกคนดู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  ชิบหายแล้ว hurry up แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีเฮ้ย ฮึบ ช่วยชีวิตทีม ฮึบ ยังไง ยังไง บ้าน บ้านเราต้องชนะ เราต้องชนะ เราต้องชนะ มาก่อเลือด มา damage มาไป โอ้ย no โอ้ยพาศิวะยาศิวะธาตุน้ำยา ยิงไป ทุกคน ดู ดูให้ดีๆ โอ้ no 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 แพ้ว่ะทุกคน แพ้ว่ะ ผมแพ้ว่ะ เฮ้ย โอ้ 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 ไม่ไหว โอ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้ ตัวมันไม่ไหวอะคนดู โอ้โห มัน โอ้ย ตัวมันไม่ไหวว่ะ โอ้ย อี พี นี้พังแล้วไหมวะ โอ้ย ตัวอะไรวะ มันไหวใช่ไหมคนดูตัวเนี้ย เอาดีๆนะ ดีๆนะ skill มันสวยนะคนตัวนี้เนี่ย เท่นะ เนี่ยดูดิ เดินโคตรไวเนี่ย หกสิบห้าเนี่ย ไวจ๋าเลย เออ ไวไหมเนี่ย โคตรเท่ ของขวัญมีอะไรไหม ไม่มีเหรอ เอารับรับไป โอเครับนะ โอ้ ทุกคนหมดไฟว่ะเจอตัวนี้